ยังเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมสำหรับพี่ญาคนรุมเจ้าของตลาดชื่อดังย่านคลอง 3 หลังจากที่เพจดังออกมาแฉยับยับตั้งแต่ EP1 ถึง EP9 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบริจาคหรือเรื่องหนีภาษี เมื่อวันก่อนครับพี่ญาคนรุมก็ออกมาขอโทษพร้อมชี้แจงประเด็นต่างๆ ทั้งเรื่องเงินบริจาคคนตาบอดลามไปยันเรื่องน้ำพริกที่ตนเองขายโดยยอมรับว่าหากไม่อร่อยจริงก็พร้อมจะแก้ไขเมื่อวันที่ 5 กันยายนครับพี่ญาคนรุมออกมาแถลงทุกประเด็นนะครับที่เกิดขึ้นโดยเริ่มจากดราม่าหยิบเงินจากกล่องบริจาคเงินน้ำท่วมโดยพี่ญาเล่าว่าณขณะนั้นกำลังมีคนไลฟ์สดอยู่จู่ๆมีเด็กชายตาบอดเดินมาและหยุดพูดเพื่อพูดคุยกันจากนั้นเมื่อเปิดกระเป๋าออกก็พบว่าเขาได้ซื้อน้ำพริกของพี่ญาไปแต่พี่ญากลับบอกว่ามาถึงที่นี่ซื้อแค่นี้จะคุ้มหรอและด้วยความสงสารจึงหยิบเงินจากกล่องบริจาคน้ำท่วมออกมาให้ซึ่งทางพี่ญาได้อธิบายประเด็นนี้ว่าหลังจากที่หยิบเงินออกมาจากกล่องบริจาคก็คิดว่าจะนำเงินมาคืนมากกว่าที่หยิบไปอย่างแน่นอนเจ้าตัวยอมรับว่าหยิบเงินออกไป 3,200 บาทให้กับชายตาบอดนำไปซื้อน้ำพริกเพื่อจะได้มีทุนไปต่อยอดซึ่งเธอไม่ทราบว่าเขานำเงินนั้นไปซื้อน้ำพริกจริงหรือไม่พี่ญายอมรับว่าตอนนั้นเธอหยิบเงินออกจากกล่องโดยพละการเธอเห็นว่าคนที่ถือโทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่พยักหน้าตอนที่เธอหยิบเงินพี่ญาเลยเข้าใจว่าหยิบได้สำหรับประเด็นนี้พี่ญาและทีมงานขอโทษเพราะไม่ได้สอบถามผู้ร่วมบริจาคก่อนว่าจะอนุญาตหรือไม่ซึ่งก็ได้มีการหยอดเงินเข้าไปในกล่องบริจาคจำนวน 9,000 บาทคืนทั้งนี้หากทุกคนคิดว่าการกระทำของพี่ญานั้นไม่เหมาะสมก็สามารถติติงกันเข้ามาได้เธอน้อมรับทุกความเห็นต่อมาคือเรื่องการเรียรายเงินจากพ่อค้าแม่ค้าเพื่อบริจาคให้กับลุงตาบอดซึ่งได้เงินมา10,000 กว่าบาททางพี่ญาแนะนำให้ซื้อน้ำลำไยและน้ำพริกไปขายต่อพร้อมอธิบายว่าสาเหตุที่เธอไม่ได้ให้เงินบริจาคไปทั้งหมดเนื่องจากเห็นว่าลุงมาขออาชีพและมองว่าการค้าขายเป็นการให้ที่ดีที่สุดและยั่งยืนเพราะสามารถต่อยอดรายได้ในอนาคตซึ่งตัวเองก็ประสบความสำเร็จจากการเป็นแม่ค้าเช่นเดียวกันเมื่อลุงเขาบอกว่าอยากต้มน้ำลำไยขายพี่ญาก็เลยส่งน้ำลำไยไปให้ถึงหน้าบ้านพร้อมให้ค่ารถไปอีก1,000 กว่าบาทเจ้าตัวเผยว่าไม่อยากยกยอให้ตัวเองเป็นนักบุญและหากมีคนมาขอเงินจะไม่ให้เด็ดขาดแต่จะให้อาชีพเท่านั้นส่วนเรื่องรสชาติน้ำพริกพี่ญายอมรับว่าบางอันมันอร่อยบางอันก็ไม่อร่อยและอยากกลับมาใส่ใจการผลิตน้ำพริกมากขึ้นเธอพร้อมที่จะปรับและทำให้ดีกว่าเดิมอย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนเปิดใจและลองชิมดูอีกครั้งทั้งนี้นะครับพี่ญาบอกว่ามั่นใจว่าหลังจากมหากาพย์ดราม่าที่ยาวนานเธอยังคงเป็นพี่ญาคนเดิมจะเดินหน้าช่วยเหลือคนอื่นต่อไปในอนาคตจะคิดก่อนทำทุกครั้งจะรอบคอบให้มากกว่าเดิมและเชื่อมั่นว่าแฟนคลับยังรักและเป็นกำลังใจให้พร้อมสัญญาว่า FC จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
คลิปที่ว่าที่ดราม่าตอนนี้หนักสุดก็คือ เหมือนทำไมพี่ญาไปหยิบเงิน ในกล่องทำบุญน้ำท่วมใช่ไหม ตัวพี่ยาเองน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นเขากำลังไลฟ์สดกันอยู่ พี่ยานั่งอยู่ตรงนั้นพี่ยานั่งอยู่แล้วก็มีกล่องใช่ไหม แล้วพอดีมีเด็กสองคนเดินมามีเด็กที่ว่ามองไม่เห็นหนึ่งคนใช่ไหม แล้วเขาเอากระเป๋าเป้มาสวมมาเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเอาไปดูคลิปก่อนไปใช่ลูก คือเขาติดตามพี่ยามานานนะแล้วเขาเอาน้ำพริกเราไปขายนี่นะเขา คือเขามองไม่เห็นอ๋อมาเรียนอยู่ลพบุรีแล้วนั่งรถจากลพบุรีมาเนี่ยนะ
นั่งรถมาลพบุรีมาลงอยุธยาก่อนครับ มากับคนนี้
แล้วทำไมซื้อน้ำพริกไปแค่นี้แล้วมันจะคุ้มเหรอ
ก็มันมีซื้อตามทุน
ฮะไอ้ยาว่าช่วยน้ำท่วมเอาช่วยเขาก่อนไหม นะ คนไหนที่ช่วยน้ำท่วมมาช่วยเขาก่อนนะ คือพี่ยาคิดว่าเคสเนี้ยมันเป็นเคสเร่งด่วนนะพี่ยาขออนุญาตเอาขอเงินน้ำท่วมสัก 2-3 พันได้ไหม จะเป็นดราม่าไหมนะเอาไปพี่ยาให้เลยวันนี้พอดูคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ยาจะแจงให้ฟัง พี่ยาล่ะเป็นคนคิดไวทำไว คือความประสงค์ดีของเราก็คือ เขาบอกว่า เขามาซื้อน้ำพริกพี่ยาก็เลยถามเขาว่าแล้วน้ำพริกมันอยู่ที่ไหน เขาก็เปิดให้ดูกระเป๋าข้างหน้าว่าน้ำพริกมันมีอยู่10 กระปุก เขาจะซื้อน้ำพริกไปขาย เขามาจาก จังหวัดอะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แต่ที่รู้เขามีน้ำพริกแค่10 กระปุก พี่ยาก็เลยถามว่า ทำไมซื้อแค่นี้เขาก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์เขามีตังค์แค่นี้ แว็บแรกเข้ามาในสมองพี่ยาเลยว่าเฮ้ย เขามีตังค์แค่นี้เขาอยากซื้ออีกแต่เขาไม่มีตังค์พี่ยาก็เลยคิดว่าเอ้ย เอาตังค์เนี่ย ไปช่วยเขาก่อนพี่ยาบอกว่าขออนุญาตนะมันจะมีดราม่าไหมพี่ยาก็พูดอย่างนี้ ทั้งที่กล้องมันจับอยู่ใช่ไหมพี่ยาก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าเอ้ยอยากช่วยคนนี้ก่อน เพราะ คนนี้เดือดร้อนมาถึงอยู่ข้างๆพี่ยาก่อน พี่ยาก็เลยอยากเอาตังค์ตรงนี้ช่วยเขาก่อนแต่ในใจของพี่ยาคิดแล้วแหละว่า พี่ยาจะต้องเอาเงินนั้นน่ะมาใส่คืนแน่ๆและใส่คืนให้มากกว่าที่เขาเอาไป พี่ยาหยิบมา 3,200 บาท มันไม่ใช่ 10,000 บาทอย่างที่ข่าวออกแล้วก็พี่ยาก็ ให้เขาไปบอกว่าซื้อน้ำพริกไปขายคือจุดประสงค์ของเขาคือมาซื้อน้ำพริกไปขายพี่ยาก็เลยคิดว่าอ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้เงินเขาไปซื้อน้ำพริกไปขายแต่พี่ยาไม่รู้หรอกว่าเขาไปซื้อหรือไม่แต่พี่ยาก็ยอมรับว่าพี่ยาผิดตรงที่ว่าคิดไวทำไวไม่ถามก่อนว่าเฮ้ยเขาจะอนุญาตกันไหมเขาจะโอเคกันไหม FC อ่ะคนที่มาช่วยกันเนี่ยเขาจะโอเคไหม แต่พี่ยาน่ะเห็นว่าไอ้น้องคนที่ถ่ายอยู่น่ะเขาบอกเขาพยักหน้าอย่างนี้ว่าช่วยได้แล้วเขาก็ยื่นมา500เพื่อสมทบ ช่วยคน ที่ตาบอดพี่ยาก็เลยคิดว่า มันมีคนอื่นคิดเห็นตรงกันพี่ยาก็เลยทำถ้าทุกคนคิดว่ามันผิดจุดประสงค์อันนี้เนาะพี่ยาก็ขอโทษทีมงานก็ขอโทษ เพราะเราทำอะไรเราไม่ได้ เราไม่ได้ถามคนอื่นก่อนทีหลังเราจะถามคนรอบข้างด้วยว่ามันโอเคไหมทำแบบนี้ แต่ทุกคนไปดูได้เลยคลิปที่พี่ยาเอาเงินหยอดลงไปอ่ะ 9,000 น่ะมันมีให้ดูอยู่นะว่าพี่ยาเพิ่มไปเป็นเพิ่มเงินสดลงไปอีก 9,000 บาททั้งที่ตัวพี่ยาเองก็ บริจาคน้ำพริก 100,000 บาท อันเนี้ยพี่ยาน้อมรับทุกคำชมและทุกคำติถ้าทุกคนคิดว่า ความประสงค์ของพี่ยาคือประสงค์ดีไม่ได้ประสงค์ร้าย แล้วพี่ยาเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์มาตลอดไม่เคยที่จะหยิบเงินของใคร ถ้าพี่ยาครั้งนี้พี่ยาผิดพี่ยาก็ขอโทษ เพราะการที่ว่าเรามีสื่ออยู่ตรงหน้าเราเนี่ย เราก็อยากทำให้มันแบบเรียวๆอ่ะเราไม่ได้คิดอะไร อันนี้ข้อนี้ก็คือพี่ยาชี้แจงอันนี้นะแต่ถ้าทุกคนคิดว่าพี่ยาทำถูกแล้วหรือไม่ถูกก็ ติติงกันเข้ามาได้พี่ยาน้อมรับทุกคำชมและคำติ และอีกกระแสหนึ่งก็คือเป็นกระแสที่เป็นคลิปเก่านานแล้วเนาะ คลิปนานแล้วที่เราช่วยกันบริจาคเงินในโรงงานเนี่ยเหมือนพวกแม่ค้าพ่อค้า ช่วยกันบริจาคเงินในโรงงานเงินให้ลุงตาบอดเขามาเขาบอกว่าเขาจะมาขอ ให้พี่ยาสอนผัดน้ำพริกพี่ยาก็เลยคิดว่าถ้าเขามองไม่เห็นแล้วเราจะสอนยังไงมันน่าจะยาก พี่ยากับพี่เอกก็เลยรวมตัวกัน ถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในโรงงานหรือซัพพลายเออร์เนี่ยว่า มีความคิดเห็นดังยังไงที่จะช่วยเคสนี้ เพราะว่าพี่ยาคิดว่าการช่วยเหลือกันนะเป็นสิ่งที่ดีในบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหรือซัพพลายเออร์ในโรงงานเขาก็ช่วยกันบริจาคกันมาก็ได้เงินหมื่นกว่าบาทตัวพี่ยาก็บริจาคไปด้วยไม่ใช่ว่าไม่ได้ให้ตัวพี่ยาก็ให้ 2,000 บาทไม่ได้ว่าไม่ให้ แล้วการที่พี่ยาทำไมถึง ไม่ให้เงินเขาไปหมดล่ะพี่ยาคิดว่า ลุงน่ะเขามาขออาชีพการให้อาชีพน่ะ มันเป็นสิ่งที่ให้ที่ยั่งยืนก็คือถ้าเขาได้ขายน้ำพริกขายน้ำลำไยเขาบอกเขาอยากต้มน้ำลำไยขายเราก็เลยส่งน้ำลำไยให้เขาไปเพราะเขามาคนเดียวแล้วเขามองไม่เห็นถ้าเขาซื้อของไปพลุงพลังเนี่ยเขาจะลำบาก เราก็เลยส่งพัสดุไปให้เขาถึงบ้านแล้วก็ ให้เงินค่ารถลุงไปอีก1,000 กว่าบาทค่ารถน่ะแล้วพี่ยาคิดว่าถ้าเกิดลุงเนี่ยเขาไปขายน้ำพริกได้ที่พัทลุงอะเนาะเขาก็มีอาชีพต่อไปเขาโดยที่การเราไม่ต้องไปช่วยเหลือเงินเขาแล้ว คิดแค่นี้เลยไม่ได้อยากให้คนอื่นมาซื้อให้ไม่ได้อยากเอาทุนแม่ค้ามาเพื่อให้ตัวเองเป็นนักบุญ เพราะตัวพี่ยาเองไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นนักบุญ พี่ยาเป็นคนให้อาชีพคนอื่นอยากให้ทุกคนยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแต่ถ้าเราให้อาชีพเนี่ยเป็นการให้ที่ยั่งยืนและเป็นการให้ที่สิ้นสุดคือให้เขาไปต่อยอดได้ด้วยการเป็นพ่อค้าขายของเพราะเราประสบความสำเร็จมาจากการเป็นแม่ค้าขายของ พี่ยาพูดเสมอว่าคนไหนที่มาขอเงินน่ะพี่ยาจะไม่ให้จะให้อาชีพเท่านั้น แต่เคสที่ให้เงินมันก็มีมันเป็นเคสที่แบบว่าที่ ช่วยแบบเร่งด่วนอะไรแบบนี้มันก็มีแต่ละคลิปน่ะมันมีมาให้ดูหมดแล้วว่า แต่ละคลิปน่ะมันไม่ได้เป็นความจริง เหมือนคลิปปลาทอดมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันไม่จริง คลิปปลาหมึกย่างมันก็ไม่จริง แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นประเด็นที่สุดก็คือคลิปคนตาบอดมันเป็นประเด็นที่สุดพี่ยาก็เลยอยากออกมาพูด เพราะความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าเราประสงค์ดีเท่านั้นเราไม่ได้ประสงค์ร้าย แต่ถ้าการประสงค์ดีของพี่ยามันทำให้เกิดดราม่าพี่ยาก็ขอโทษ ต่อไปนี้พี่ยาก็จะระมัดระวังตัวในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องคิดให้เยอะกว่านี้ เราต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำก็คือคิดก่อนทำ ต่อไปพี่ยาก็จะเป็นคนที่รอบคอบกว่าเดิมพี่ยาก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองไม่เคยทำอะไรผิด เพราะพี่ยาบอกเสมอว่าคนเรา ทำมากผิดมากทำน้อยผิดน้อย มันเป็นเรื่องจริงของชีวิต แต่การที่เราไม่ทำอะไรเลยเราก็ไม่ผิดเลย แต่พี่ยาก็ยังคงเป็นพี่ยาคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนก็คือยังคงต้องทำต่อไป แล้วก็จะทำให้มันดีกว่าเดิมแล้วก็จะทำให้มัน ช้ากว่าเดิมนิดนึง แล้วก็คิดให้มันเยอะกว่าเดิมนิดนึง พี่ยาเชื่อมั่นว่า FC พี่ยาน่ะยังรักพี่ยาอยู่แล้วก็ยัง พร้อมที่จะ ดูการทำงานของพี่ยาต่อไปยังอยากให้พี่ยาให้อาชีพต่อไป ยังให้พี่ยาเป็นคนให้ต่อไป พี่ยามั่นใจว่า FC พี่ยาจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากขอบคุณที่นั่งรอพี่ยา รอ พี่ยาก็จะไม่ให้ผิดหวังแน่นอนข้อที่ว่าเป็นดราม่าอีกนะก็คือรสชาติของน้ำพริก ว่าไม่อร่อยเลยคือถามว่าแต่ละคนเนี่ยมันกินไม่เหมือนกันนะแต่ว่าถามว่าพี่ยาเนี่ย รู้สึกว่า อันนี้เป็นข้อดีที่ทุกคนติมาเนาะ เราจะได้ไปปรับของเรา พี่ยาคิดว่าพี่ยาน่ะ ไปโฟกัส ในตลาดเยอะไปอันนี้พี่ยาต้องกลับมาย้อนดูตัวเราแล้วแหละว่า เฮ้ยที่เขาพูดน่ะจริงไหมเราก็ย้อนกลับมาชิมน้ำพริกของเรา มันก็จริงอยู่บางอันมันก็ อร่อยบางอันมันก็ไม่อร่อยไม่ใช่ว่าอร่อยทุกตัวนะ พี่ยาก็เลยคิดแล้วว่าโอ้ต่อไปนี้ฉันจะต้องมาดูแลน้ำพริกของฉันแล้ว ฉันจะต้องเอาเวลามาใส่ใจน้ำพริกของฉันแล้ว ต้องมาปรับแล้วตั้งแต่มีคอมเมนต์ว่าไม่อร่อยพี่ยาจะเริ่ม มาชิมเองมากินเองแล้วว่า อันนี้มันขาดอะไรอันนี้มันขาดอะไรแล้วพร้อมที่จะมาปรับให้มันดีกว่าเดิม รับรองพี่ยาจะทำให้มันดีกว่าเดิมแน่ๆอันไหนที่ FC ติมาพี่ยาก็จะมาปรับพี่ยาก็ต้องทำให้มันดีกว่าเดิมแน่นอนขอให้ทุกคนน่ะเปิดใจแล้วก็ ลองกินดูใหม่เนาะ
ซึ่งภายหลังการออกมาแถลงข้อสงสัยหลายๆประเด็นนะครับก็ทำเอาทางด้านของเพจอีโรสคนรุมครับออกมาโพสต์ล่าสุดเลยครับคุณผู้ชมโดยระบุว่าพี่ญาคนรุมวงเล็บด่า EP 10 เมื่อคำถามไม่ตรงคำตอบยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องทำไมถึงยังวนเวียนอยู่แต่กับคลิปปลาทอด10 บาทในเมื่อยังมีอีกหลายคำถามที่ต้องการคำตอบแบบภาพที่ 1 บริษัทพี่ญาคนรุมแจ้งงบการเงินว่ามีสินทรัพย์รวมทั้งหมด7ล้านกว่าบาทแล้วโกดังมูลค่า30ล้านตึกคูหา3คูหาและบ้านอีกหลายหลังที่พี่ญาซื้อไว้ยิ่งกว่าเกมเศรษฐีคืออะไรซื้อไว้เป็นชื่อตัวเองหรือใช้ชื่อคนอื่นซื้อหรือตกแต่งบัญชีหลอกสรรพากรเรื่องนี้โปรดมาอธิบายด้วยพี่ญาจะอธิบายเรื่องที่ตัวเองไปไลฟ์สดตัดราคาน้ำพริกว่ายังไงคะทำไมถึงได้ทำแบบนี้ไม่เห็นใจตัวแทนที่เขามาซื้อของตัวเองเพื่อหวังกำไรบ้างหรอแล้วคนที่มารับไปขายจะขายยังไงในเมื่อตัวเองไลฟ์ขายตัดราคาแบบนี้เรื่องร้านข้าวหมูอบอันนี้เงียบรูดซิปปากเลยนะพี่ญาไปบอกว่าเขาขาย25 บาทแพงแพงยังไงก่อนน้ำพริกตัวเองมีแต่หอมเจียวอันนี้ราคาถูกใช่ไหมคะออกมาอธิบายเรื่องนี้ด้วยค่ะ25 บาทตามภาพก็คือสมเหตุสมผลแล้วทำคอนเทนต์หาแสงให้ตัวเองแต่ไปกดหัวแม่ค้าแบบนี้ถูกต้องหรอคะอันสุดท้ายเลยคือยอดเงินบริจาคช่วยน้ำท่วมจังหวัดสุโขทัยยอดทั้งหมด 400,000 บาทแต่ทำไมของที่นำไปบริจาคมันสวนทางกับยอดเงินจังเลยคะ 400,000 นี้สามารถซื้อของทำร้านโชห่วยได้ทั้งร้านเลยนะคะรบกวนพี่ญานำบินใบเสร็จจากการซื้อของมาแจกแจงด้วยค่ะซื้อที่ไหนบิ๊กซีโรตัสแมคโครหรือว่าซื้อผ่านบริษัทพี่ญาคนรุมกันแน่แจกแจงด้วยนะคะพี่ญาเอาเป็นว่าอย่างที่เพจโรสคนรุมบอกแหละครับบางประเด็นพี่ญาก็สามารถชี้แจงได้แต่ก็มีอีกหลายประเด็นครับที่พี่ญายังเงียบอยู่ก็ต้องรอฟังแหละครับว่าพี่ญาจะว่าอย่างไรเพราะเชื่อว่าเมื่อไหร่พี่ญาพร้อมพี่ญาก็จะพูดรอติดตามครับ